สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแก้วยดาขอยนาคนะคะ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หกจุดสี่ ค่ะ หรือว่าจะเรียกว่าปอฝ้ายก็ได้นะคะ
ดิฉันนางสาวปาริกาศรีสุขใสม หกจุดสิบเอ็ด หรือที่ทุกคนรู้จักกันในชื่อต้นค่ะ
ค่ะในวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะคะ ก็เป็นตัวแทนจากสภานักเรียนนะคะ รับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ
แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกิจกรรมกัน ไหนมีใครรู้บ้างว่าวันนี้พวกเราจะมาทำอะไรกัน
มีใครรู้บ้างไหมคะ
เอ้ยได้ยินแล้ว
วิได้ ได้ยินแว่วๆนะคะ
ถูกต้องค่ะ วันนี้เราจะมาหาเสียงกัน เป็นกิจกรรมหาเสียงของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ประธานคณะสีและประธานสภานักเรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในครึ่งแรกค่ะ
ค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะก็จะเป็นการหาเสียงของประธานคณะสีทั้งหมด เก้า คนด้วยกันนะคะ
ไหนมีสีอะไรบ้างวันนี้
ในวันนี้นะคะก็จะมีคณะสีบุษราคำคณะสีรำเพลิน คณะสีวัชราม่วง แล้วก็คณะสีมณีพวงชมพูค่ะ
อ่ะงั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มฟังการหาเสียงจากผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งคนแรกกันเลยดีไหมคะ สีแรกเนี่ยเราจะเริ่มกันที่สีบุษราคำไหนสีเหลืองพร้อมไม่พร้อม
ดีเลย โอเคค่ะ ถ้างั้นขอเชิญทุกคนทำความรู้จักกับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีบุษราคำเบอร์หนึ่ง นางสาวกรวรรณใจมัน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดสิบ กันเลยค่ะ
ฮัลโหลธุรกิจพันล้านเหรอคะสักครู่นะคะ ฮัลโหลอีแม่ มีหยัง ซอยสอยสอยพี่น้องฟังสอย ก่อนละว่านใจมันขอแนะนำตัวสั้นห้าจุดสิบพร้อมลุยทุกงานต่อ สมัครประธานสีบุษราคำของหมู สีของเราต้องเลิศต้องปัง พี่น้องทุกคนจงมั่นใจ บุษราคำจะสว่างไสวในทุกสนาม เลือกกรวันแล้วไปน้ำกันเด้อค่ะ ยัง พี่รับฟังทุกปัญหานะคะ สีของเราต้องไปสุดในทุกด้าน เรื่องสวัสดิการไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ห้องพี่สายเปย์อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นอยากยิ่งใหญ่อยากเป็นเจ้าสนามเลือกบุษราคำเบอร์ เบอร์ ขอบคุณค่ะ
ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีบุษราคำเบอร์สอง นางสาวพอเพียงภูมูล ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดสาม ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ไหนเนี่ยสีเหลืองอยู่ไหน ไหนใครอยู่สีเหลืองทุกคนลองยิ้มหน่อย ทำไมตอนนี้ทุกคนเป็นสีเหลืองหมดเลยนะ อะไรนะคะ อ๋อถอดไว้ก่อน เฮ้ยขอโทษค่ะ แต่ว่าขอใส่ไว้ก่อนขอใส่ไว้ก่อน สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวพอเพียงภูมูนะคะ หรือจะเรียกว่ากิ๊กก็ได้ค่ะ มาจากห้องม ห้าจุดสาม เป็นผู้สมัครประธานคณะสีสองเบอร์บุษราคำค่ะ เอ้ยสีบุษราคำเบอร์สองค่ะ บอกเลยว่าถ้าใครเลือกสีเรานะคะ เรารับฟังความคิดเห็นคิดเห็นของทุกคนอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าทุกคนต้องการอะไร เราก็จะพยายามทำให้หมดทุกอย่าง ถ้าน้องเครียดอะไรก็บอกพี่ได้นะคะ และเราจะพยายามทำให้ทุกคนเหนื่อยน้อยที่สุด และสนุกให้มากที่สุดค่ะ และถ้าใครที่เลือกเบอร์สองนะคะ ก็ขอให้ทุกคนฮอป ทุกคนเหยินคลินิกจัดฟันใกล้ฉัน มันจะไอ้นั่นนะคะ และทุกคนก็เป็นชีสาวกันให้หมดค่ะ อย่างสุดท้ายนี้ขอฝากไว้ว่าเบอร์สองไม่เป็นรองใคร แต่ถ้าเธอมีใจ ก็เลือกเบอร์สองนะคะ ขอบคุณค่ะ
ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะศรีบุษราคำเบอร์สามนางสาวหทัยรัตน์หทัยรัตน์วาดวงศรีชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดแปด ค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่นางสาวหทัยรัตน์วาดวงศรีมะนาวบุษราคำเบอร์สามที่มาอย่างเฟี้ยวอ่ะ ชื่อพี่อ่ะแค่ได้ยินก็ซีดละ แต่น้องๆรู้ไหมคะว่าพี่อ่ะเป็นคนที่เข้าถึงง่ายมาก พี่พร้อมถวายเวลาทั้งหมดทำงานเพื่อน้องๆตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และพี่จะใส่ใจน้องๆชาวมินเนี่ยนน้อยทุกคนแบบสุดๆ ถ้าน้องร้อนพี่จะคอยพัด ถ้าน้องหิวพี่จะหาน้ำให้ แต่ถ้าน้องเหนื่อยเนี่ยนะ พี่อ่ะ จะสร้างเหงื่อให้ พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ พี่พูดจริง จริง <laughs> แต่ว่าถ้าน้องๆยังไม่อยากเลือกพี่อ่ะก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่พี่อ่ะอยากจะขอน้องๆว่า <laughs> ขอเธอโปรดดูให้ลึกลงไป ให้โอกาสสักครั้ง ฉันเองไม่มีเลิศเลออย่างคนอื่นเขา แต่มีฉันเอาไว้อะชนะฉันรับรอง อาจไม่รอพอให้เธอเลี้ยว แต่ว่าฉันคนเดียวทำอะไรแล้วทำสุดหัวใจ ไม่เลือกไม่เป็นไร แต่คอยฉันได้โฆษณาตัวเองสักหน่อยอาจดูไม่ดีนักทำร้องเพลงเพี้ยนเพราะทำให้เธอหัวเราะยิ้มได้ทั้งวัน คุมสแตนก็ได้ ดูแลจัดการก็ได้ อาจไม่รอเท่าไร แต่พี่ตั้งใจที่สุดเลย <laughs> อย่าลืมนะคะ ถ้าสีเหลืองอยากเป็นเจ้าสนาม วันที่สามให้เลือกพี่มะนาวเบอร์สามแล้วเราจะไม่เป็นที่สามขอบคุณค่ะ
ก็จบกันไปแล้วสำหรับสีแรกในวันนี้ เป็นไงพอใจไหมสีเหลือง โอเคพอใจค่ะ เดี๋ยวสีต่อไปนะคะ เราจะไปต่อกันที่คณะสีรำไพลิน ไหนขอเสียงสีฟ้าหน่อยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะสำหรับสีนี้ โอเคค่ะ งั้นก็ขอเชิญทุกคนทำความรู้จักกับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีรำไพลินเบอร์หนึ่งนางสาวสัตพรผลอิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดหนึ่งสาม กันเลยค่ะ
สวัสดีเฉลิมขวัญสตรีจ้า อยู่ดีมีแห้งอยู่แดงมีดีนะจ้า ดิฉันนางสาวสัตพรพลอิน ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดสิบสาม ใครไม่อินแต่สัตพรพลอินนะจ้า เลือกคอยไปรับรองสิบ่มีผิดหวัง จะพาสีให้ไปไกลกว่าดาวอังคารเลยจ้า แข่งกีฬาสีเฮาก็จะชนะ ถึงแพ้แต่เฮาก็จะสู้ต่อไปบ่ท้อบ่ถอย กองเชียร์สีแซบเต้นสนั่นสะเทือนทุกมุมโลก ทุกลีลาท่าทาง ขนาดนี้ละก็ต้องเลือกคอยโลด สุดท้ายนี้เด้อจ้าไม้หมู ไม้หมู แต่พี่หมูไม้เบอร์หนึ่งจ้า ขอบคุณนะจ้าพ่อแม่พี่น้อง
ถัดไปนะคะ ผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีรำไพลินเบอร์สองนางสาวปริญญาพรบุญสง่าโชติชัย ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดสิบเอ็ด ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีไอ้ผิด สวัสดีค่ะ ที่พี่เดินเลยไม้สองเก้าพอพี่ฟ้าเบอร์สองนำสองเก้ากินข้าวสองจานถึงจะเกิดมาไม่นานแต่จะเป็นตำนานตลอดไปจ้า สวัสดีค่ะ พี่ฟ้านะคะ อย่าขำนางสาวปริญญาพรบุญสง่าโชติชัย ผู้ลงสมัครประธานคณะสี ใครไม่ลิ้น เำไพลิน เพราะว่าไพลินชอบกินสับปะรดแล้วก็กล้วยด้วยอะค่ะ ถ้าน้องๆอยากได้ประธานสีที่พร้อมจะรับฟังแล้วก็ดูแลเอาใจใส่สีของพวกเรา พี่ก็ขอฝากพี่ฟ้าเบอร์สองไปพิจารณาด้วยนะคะ ถึงหน้าตาอาจไม่ละมุนเนี่ย แต่ใส่ใจคุณมากกว่าประกันภัยแน่นอน อยากฟังเพลงไหม นิดหนึ่งแล้วกัน ดิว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 ตาและดิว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 ลงดิว love ฉันไม่มีหรอกจ้ะ มีแต่ดิว love เธอจะเชื่อไหมล่ะ ดิว love ดิว love การันตีได้จ้ะ อย่าลืมนะเข้าคูหากาเบอร์สอง ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับคณะสีรำไพลิน เป็นไงบ้างคะพี่ต้น
ดิวดิวดิวเลย
ชอบเลยนะคะ อย่างนี้งั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปต่อกันที่คณะสีของใครเนี่ย
คณะสีวัชราม่วง
โอเคค่ะงั้นเราไปที่คณะสีวัชรม่วงกันเลยนะคะ
เชิญทุกคนทำความรู้จักกับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีวัชราม่วงเบอร์หนึ่งนางสาวธนัชชาทองเมืองชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดห้า กันเลยค่ะ
ถ้าน้องอยากได้ประธานสีที่หล่อ พี่หล่อไหมครับ หรือถ้าน้องอยากได้ประธานสีที่สวย พี่ไปสวยตรงไหน สวัสดีค่ะ พี่นางสาวธนชาทองเมือง ห้องม ห้าจุดห้า ผู้สมัครลงประธานสีวัชราม่วงเบอร์หนึ่ง พี่พร้อมค่ะน้อง เพื่อนพี่พร้อม ทุกคนพร้อม น้องพร้อมเถอะค่ะ เพราะถ้าพี่งัดงัดงัดมาขนาดนี้ น้องยังไม่เลือก พี่จะงอนนะคะ เลือกพี่สิคะ หาเสียงพี่ยังตัวใหญ่ขนาดนี้ ถ้าพี่ได้เป็นสีเราจะใหญ่ตามตัวพี่ขนาดไหน เจอกันค่ะเบอร์หนึ่งค่ะ
เก็บพ็อปค่ะเก็บพ็อป ถัดไปนะคะผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีวัชราม่วงเบอร์สองนางสาวยานิสาขบวนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดเจ็ด ขอเสียงด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่เอวี่นางสาวยานิสาขบวน อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดเจ็ด เป็นผู้ลงสมัครประธานคณะสีวัชระม่วงเบอร์ เบอร์อะไรนะ ค่ะ พี่เอวี่เบอร์สองนะคะ เบอร์สองค่ะ น้องๆ คะ พี่มีอะไรอยากจะบอกน้องๆ ค่ะ ถึงพี่เอวี่คนนี้เนี่ยจะหน้าตาดีสู้ใครเขาไม่ได้เลย แต่ว่าพี่เชื่อค่ะ ว่าพี่เนี่ยมีหนึ่งสิ่งที่ดีกว่าชาวบ้านชาวเมืองเขาแน่นอน นั่นก็คือ คือ นั่นคือปากของพี่เลยค่ะน้องๆ แล้วพี่เชื่อค่ะว่าพี่เนี่ยจะเอาปากของดีของพี่เนี่ยพาน้องๆชาววัชระม่วงไปสู่ยอดพีระมิดเป็นแชมป์เจ้าสนามกันครับ ขนาดผมยังอยากมีโน่อะแล้วทำไมน้องๆชาววัชระม่วงถึงยังไม่อยากมีพี่อะคะ ถ้าน้องๆยังไม่รู้จะเลือกใครนะคะ พี่ขอมอบเพลงนี้ไว้ให้น้องๆค่ะ我们心心中的微想象，顾着来要谁的狗呀。สุดท้ายนี้นะคะ พี่ขอฝากวัชระวัชระม่วงเบอร์สองไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ เราก็ได้เดินทางมาถึงคณะสีสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้ว โอเค เอาใหม่ so, เราได้เดินทางมาถึงคณะสีสุดท้ายสำหรับในวันนี้กันแล้วนะคะ กับคณะสีมณีโพชมพูค่ะ ไหนขอเสียงชาวมณีโพชมพูหน่อยค่ะ ประชากรเยอะมาก
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ ขอเชิญทุกคนทำความรู้จักกับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง ประธานคณะสีมณีพวงชมพูเบอร์หนึ่ง นางสาวสุพิศราพิสิทธิ์สิริ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดสี่ กันเลยค่ะ
Aha! Listen, Pink, my first love story. Ooh ah ah, ooh ah ah, yeah, my girl and my angel, my sunshine. Uh, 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 let's go. No more 딱 짝 딱 no ni bocha no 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 no. No more 깜짝 깜짝 no 는 나는 oh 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 oh. 너무 짜리 짜리 못 이거라 지지지 뭐로 ถ้าน้องๆอยากได้ประธานสีชมพูที่ทั้งสวยน่ารักเซ็กซี่เต้นเก่ง แล้วก็ร้องเพลงเกือบจะดีขนาดนี้ พี่เนี่ยดูแล take care น้องๆได้ดี ทุกซอกทุกมุม ทุกหลืบทุกรูในตัวน้องๆ อย่าลืมเลือกพี่ แองจี้สุพิศราพัชริเบอร์
และท้ายสุดสำหรับในการหาเสียงในวันนี้นะคะ ขอเชิญทุกคนพบกับผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีมณีโพชมพูเบอร์สองนายณัฐพิสิทธิ์พุ่มพนงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ ห้าจุดหนึ่งสี่ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องเจ้าจะเริ่มขั้นสตรีที่อยู่ไม่ซี่ไม่ได้ร่วมจมูก ก็เมื่อกี้เจอแองจี้ไปโอ้โหจะสู้ไงที่นี่แต่ก็พี่ก็ไม่มีอะไรมากก็เพิ่งเห็นว่าผ่านวันเด็กมาก็เลยจะพูดคำขวัญวันเด็กปีนี้ให้ฟังนะนะ นั่นก็คือสูบบุหรี่สูบไปก็ไรค่ะ สูบดื่มสุราดื่มไปก็ไรพ้นเกิดใกล้การพนันเล่นไปก็ยากจนเกิดเป็นคนเรียกมาสร้างเถอะค่ะ ก็ ไม่มีอะไรครับขอบคุณครับอย่าลืมเข้าคูหาเลือกเบอร์สอง
เป็นไงวันนี้ถูกใจพอใจกันไหมคะ
ก็น่าจะมีเบอร์ในใจกันแล้ว
เดี๋ยวถัดไปขอเชิญผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งทั้งเก้าคนบนเวทีได้เลยค่ะ พี่ฝ้ายนี่ว่า กินกันไม่ลงจริงๆ
เลือกไม่ถูกกันเลยนะคะเนี่ย โอเคค่ะและนี่นะคะก็คือโฉมหน้าของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้กับทุกคนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ก็สามารถใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันได้ในวันจันทร์ที่สามกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้กันได้เลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ก่อนจะลาจากกันไปในวันนี้นะคะ ขอเน้นย้ำสำหรับพี่ๆม หก แล้วก็น้องๆชั้นอื่นๆที่ไม่สะดวกมาใช้สิทธิ์กันในวันที่สามนะคะ ก็อย่าลืมไปใช้อย่าลืมไปลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันใน Instagram ของทางสภานักเรียนกันด้วยนะคะ สามารถลงทะเบียนได้ถึงวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาเท่านั้นค่ะ
ทางสภานักเรียนเนี่ยก็จะประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งล่วงหน้าในวันพรุ่งนี้ แล้วก็จะทำการเลือกตั้งล่วงหน้ากันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ในคาบที่ แปด ค่ะ
ค่ะและในวันนี้นะคะก็เป็นการหาเสียงของผู้ลงสมัครรับเลือกตั้งประธานคณะสีและประธานสภานักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรอบแรกค่ะ เราจะกลับมาพบกันใหม่ในวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด นี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งหนีกันไปไหน วันศุกร์มารอฟังคณะสีที่เหลือ แล้วก็มีประธานสภานักเรียนด้วยนะคะ
อดใจรอกรี๊ดให้กับผู้ลงสมัครที่เหลือด้วยนะคะสำหรับวันนี้พวกเราคงต้องขอลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ